ตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญาครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคม เรื่องเล่าขานปาฏิหาริย์บารมีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ วันนี้ตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญาครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคม ขอนำเอาประวัติและเรื่องราวของหลวงปู่ทิม สมภารแห่งวัดละหารไร่พระธราจารย์ชื่อดังแห่งเมืองระยอง ผู้มากด้วยอิทธิคุณและบุญฤทธิ์ซึ่งมีผู้แต่งเรียบเรียงไว้มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่ ซึ่งท่านเป็นพระธราจารย์ที่สร้างคุณประโยชน์มากมายแก่พระศาสนา กิตติคุณความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทิมไปที่เลืองลือมายาวนาน แม้หลวงปู่จะมรณภาพไปนานแล้ว แต่ทว่าเรื่องราวความเข้มขลังศักดิ์อิทธิคุณบุญบุญฤทธิ์ของหลวงปู่ทิม ยังตราตรึงในจิตใจและปรากฏให้บรรดาศิษยานุศิษย์ได้พบเห็นอยู่เนืองๆ ประวัติหลวงปู่ทิมเดิมชื่อทิมงามศรี เป็นบุตรของนายแจ้นางอินเกิดที่บ้านระหัวทุ่งตาบุตรหมู่ที่สองตำบลละหาร ปัจจุบันเป็นหมู่หนึ่งตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนเจ็ดปีถอตรงกับวันที่สิบหกมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เป็นบุตรคนที่สองของครอบครัวเมื่ออายุสิบเจ็ดปี นายแจ้ผู้เป็นบิดา นำตัวไปฝากไว้กับหลวงพ่อสิงห์วัดละหารใหญ่ เล่าเรียนหนังสือทั้งไทยและอักษรของประมาณหนึ่งปี หลังจากนั้นขอลาหลวงพ่อสิงห์กลับไปช่วยโยมบิดามารดา ทำงานบ้านจนถึงอายุสิบเก้าปีท่านจึงถูกคัดเลือกเข้าเป็นลูกหมู หรือทหารประจำการในสมัยนั้นอยู่ที่กรุงเทพถึงสี่ปีเศษ จึงได้รับการปลดปล่อยกลับมาอยู่บ้านตามเดิม โยมบิดาจึงได้ขออนุญาตให้ท่านได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนา หลวงปู่ทิมได้อุปสมบทที่วัดทับมาโดยพระครูขาว เจ้าคณะแขวงมระยองเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อสิงห์เป็นกรรมวาจารย์เจ้าอธิการเกตเป็นอนุสาวนาจารย์ โดยทำพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่เจ็ดเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับปีมะแมเดือนหกวันเสาร์ขึ้นเจ็ดค่ำได้รับฉายานามสงฆ์ว่าอิสริโก หลังจากบวชแล้วได้ศึกษาเล่าเรียนทางปฏิบัติสมถกรรมฐานจากหลวงพ่อสิงห์ อาจารย์ของท่านและศึกษาวิชาต่างๆจากตำราคู่วัดละหารใหญ่ เข้าใจว่าเป็นตำรับเดิมของหลวงปู่สังเท่า จนมีความรู้แตกฉานได้ออกจาริกปฏิบัติธุดงค์กับหลวงพ่อยอด นักปฏิบัติที่เป็นอาจารย์ออกต่างไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อเจริญสมณธรรม ออกหาความวิเวกสันโดษตามอัธยาศัยเป็นเวลาสามปี ครั้นเมื่อใกล้เข้าพรรษากลับมาถึงจังหวัดชลบุรีได้จำพรรษาที่วัดนามัตตูมถึงสองพรรษา ได้เที่ยวร่ำเรียนศึกษาวิชาเพิ่มเติม กับพระเกศอาจารย์หลายรูปทั้งพระสงฆ์และฆราวาสที่เก่งกล้าอีกหลายคน จากนั้นได้กลับมาจำพรรษาที่วัดละหารไร่ และได้รับนิมนต์จากชาวบ้านขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ท่านได้ก่อสร้างสนามสนาบูรันซ่อมแซมกุฏิ และถาวรวัตถุอีกหลายอย่างหลังจากหลวงปู่ทิม ได้สร้างอุโบสถเสร็จด้วยบารมีของท่านแล้ว เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดอายุครบ เก้า ปี หลวงปู่ทิมได้วางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียน ภาวนาภิรัต และสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จากนั้นได้สร้างและปรับปรุงหอฉัน อุตโม หลวงพ่อทิมมีตำแหน่งครั้งสุดท้ายเป็นพระครูภาวนาภิรัต ชาวบ้านโดยทั่วไปนิยมเรียกว่าหลวงปู่ทิม ซึ่งท่านได้มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ของวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ หน้าหอสวดมนต์วัดละหารไร่ หลังจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาเป็นเวลา ยี่สิบสาม วัน คณะศิษย์จึงได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดละหารไร่ และเก็บศพไว้บนศาลาภาวนาภิรัตโดยขอพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ เมรุวัดละหารไร่ หลวงปู่ทิมท่านเป็นประทีปปฏิบัติเป็นประที่ยึดมั่นในพระธรรมและพระวินัย ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระมักน้อยสันโดษ ไม่ยินดียินร้ายในรูปรสกลิ่น เสียง ฉันอาหารเจเป็นประจำฉันภัตตาหารมื้อเดียวเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา และฉันน้ำชาประมาณ สี่โมงเย็น จะไม่มีการฉันเพลเลยอาหารประเภทเนื้อสัตว์ หรืออาหารคาวทุกชนิดท่านจะไม่ยอมฉันแม้แต่น้ำปลา อาหารที่ท่านฉันส่วนใหญ่จะเป็นผักถั่วหรือน้ำพริกกับเกลือป่น ปฏิบัติอย่างนี้เป็นเวลาถึง ห้าสิบ ปี ร่างกายผิวพรรณของท่านก็ปกติอยู่ตามเดิม พละกำลังของท่านยังดีและสมบูรณ์อยู่เช่นเดิม ร่างกายอ้วนท้วนพอสมควรทั้งนี้คงเป็นเพราะบุญบารมีของท่านที่สะสมมา จึงทำให้ท่านเป็นประที่เคร่งครัดและบริสุทธิ์ในพระธรรมวินัย ดำรงชีวิตอยู่ได้ถึง เก้าสิบหก ปีอายุพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา และได้มรณภาพด้วยโรคชราและวันที่ สิบหก ตุลาคมของทุกปี วัดละหารไร่และคณะศิษย์จะร่วมกันจัดงานวันระลึกถึงหลวงปู่ทิม ซึ่งก็มีลูกศิษย์มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก วัดละหารไร่ที่ตั้งวัดละหารไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ประวัติความเป็นมา วัดละหารไร่นี้ก่อตั้งเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ โดยหลวงพ่อสังเท่ารองเจ้าอาวาสวัดละหารใหญ่สมัยนั้น เห็นว่าพื้นที่ทางฝั่งคลองด้านตรงข้ามทางทิศเหนือของวัดละหารใหญ่ มีทำเลดีเหมาะแก่การปลูกพืชผักจึงได้หักล้างถางพง ใช้เป็นพื้นที่ปลูกพืชผักขึ้นแรกได้สร้างที่พักร่มเงาไว้เมื่อถึงเวลาเข้าพรรษา ก็จำพรรษาที่วัดละหารใหญ่ต่อมามีผู้คนไปทำไร่ในแถบใกล้ๆที่นั้นมากขึ้นเห็นว่ามีพระสงฆ์อยู่ เมื่อถึงวันพระก็จัดภัตตาหารไปถวายเป็นประจำต่อมาได้มีพระภิกษุไปอยู่เพิ่มมากขึ้น จึงได้ก่อสร้างกุฏิวิหารพระสงฆ์ก็มาจำพรรษาที่นั่น ตั้งชื่อว่าวัดไร่วารีต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดละหารไร่ โดยมีหลวงพ่อสังเท่าเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ในภายหลังทางวัดละหารไร่ได้มีพระภิกษุแก่อาวุโสขึ้น หลวงพ่อสังเท่าจึงมอบให้ปกครองกันเอง ส่วนตัวท่านได้กลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดละหารใหญ่ ทราบว่าภายหลังได้รับการนิมนต์จากเจ้าเมืองระยองไปเป็นเจ้าอาวาสวัดเก๋งจังหวัดระยอง มอบหมายให้หลวงพ่อแดงเป็นเจ้าอาวาสแทน ต่อมาได้มีเจ้าอาวาสอีกหลายรูปปกครองวัดละหารไร่ คือหลวงพ่อเกิดหลวงพ่อสิงห์หลวงพ่อจวม ต่อมาหลวงพ่อจวมได้ลาสิกขาบททำให้วัดละหารไร่ขาดพระภิกษุจำพรรษา เป็นเวลาสามเดือนในขณะนั้นหลวงพ่อทิม ได้เดินทางกลับจากจังหวัดชลบุรี พุทธศาสนิกชนบ้านละหารไร่จึงพร้อมใจกันนิมนต์เป็นเจ้าอาวาส เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หลวงพ่อทิมจึงได้สร้างอุโบสถขึ้นหลังหนึ่งทำด้วยไม้ ปัจจุบันได้เคลื่อนย้ายมาห่างจากที่เดิมประมาณ ยี่สิบ วา และบูรณะให้อยู่ในสภาพเดิมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หลวงพ่อทิมได้มอบศาลาการประเรียนเป็นสถานที่เปิดสอนนักเรียน เพื่อให้บุตรหลานได้ศึกษาเล่าเรียน ต่อมาชาวบ้านเห็นดีด้วยจึงได้ร่วมใจสร้างอาคารเรียน ขึ้นหลังหนึ่งและเริ่มทำการสอนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยมีนายเสียนจันทนีเป็นครูใหญ่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายธงสุขเทศและชาวบ้านวัดละหารไร่ จึงได้รวมใจกันสร้างอุโบสถขึ้นใหม่ โดยหลวงพ่อทิมมอบเงินให้เป็นทุนขั้นแรก สามหมื่น บาท ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยบารมีของหลวงพ่อทิม อุโบสถก็สำเร็จภายในเวลาเพียงปีเศษเท่านั้น และได้ขอพระราชทานวิสุงคามเสมาทำพิธีฝังลูกนิมิต เมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระอธิการทิม จึงได้รับการแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ให้เป็นพระครูชั้นประทวน โดยทรงหมายและตราตั้งไว้ทางเจ้าคณะจังหวัดระยอง แต่หลวงปู่ทิมก็ยังไม่ยอมไปรับและไม่บอกใคร ทางจังหวัดจึงได้มอบหมายให้เจ้าคณะอำเภอมามอบให้ที่วัดเอง ท่านจึงได้รับเป็นพระครูทิม และได้รับเป็นพระคู่สวดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทางคณะสงฆ์ได้แต่งตั้งพระครูทิม เลื่อนชั้นเป็นพระครูสัญญาบัตรท่านก็ยังไม่ยอมเอา และไม่บอกให้ญาติโยมได้รู้จนทางเจ้าคณะอำเภอ ได้มีหนังสือส่งไปยังวัด ไวยาวัจกรได้ทราบและนำเรื่องนี้ปรึกษาชาวบ้านและคณะกรรมการวัดให้ทราบ ต้องอาราธนาหลวงปู่ทิมมารับบรรยบัตรพัดยศ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด บารมีของหลวงปู่ทิม คัดลอกจากหนังสือที่ระลึกฉลองหอฉันและฉลองอายุครบแปดรอบ พระครูภาวนาภิรัตน์ทิม วัดละหารไร่ระยอง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด จากบันทึกของนายสาย แก้วสว่าง บิณฑบาตที่จังหวัดชลบุรี มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อำเภอบางละมุง ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ได้มาเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อวานนี้ผมเห็นหลวงปู่ทิม ไปบิณฑบาตอยู่ที่เมืองชล ผมจำได้เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นความจริง เพราะจำหลวงปู่ทิมได้ผมก็ได้แต่นึกและก็ไม่กล้าตอบ แต่นึกว่าหลวงปู่ของเราจะเป็นไปได้หรือ ผมจึงเก็บเอาเนื้อความนี้ไว้แต่ในใจ และก็คุยกันเรื่องอื่นต่อไป อยู่มาประมาณอีกสักสิบกว่าวันก็มีคนเมืองชลมาเล่าให้ผมฟังอีก ก็เหมือนกับที่คนแรกเล่าให้ผมฟังทุกประการ ผมจึงลองถามหลวงตาที่เป็นครัวรองอยู่ที่วัดดูและเล่าเรื่องราวให้ท่านฟัง ท่านตอบว่าอาตมาก็ไม่ทราบและไม่ได้สังเกตเพราะฉันจังหันต่างกัน แต่ก็ปรากฏท่านทีอาหารแปลกปะปนอยู่เสมอ แต่ก็อาจจะเป็นความจริงเพราะท่านเป็นพระที่สำเร็จญาณชั้นสูงอยู่แล้ว ยิงไม่ถูก มีชาวบ้านหนองละลอกคนหนึ่งชื่อนายธงสุขเทพ หรือชาวบ้านละแวกนั้นมักเรียกว่าปลัดธง บ้านอยู่ไม่ห่างจากบ้านผมเท่าไหร่นัก หลังจากที่ผมกลับจากทำงานก็อาบน้ำจวนจะทานอาหารเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ปลัดผู้นี้ก็เริ่มจะทานอาหารเหมือนกัน หยิบจานอาหารมาวางและมีลูกสาวอยู่ใกล้ๆ ผมก็กำลังทานอาหารอยู่ที่บ้าน ก็ได้ยินเสียงปืนระเบิดขึ้นสองจังหวะสี่นัดแล้วสามนัดติดต่อกัน ปรากฏภายหลังว่าผู้ยิงพาดปืนกับขอบสังกะสีรั้วบ้านระยะประมาณสี่เมตร แต่กระสุนไม่ได้ถูกนายธงเลย มีกระสุนไปถูกขาตั้งรถจักรยานทำให้สะเก็ดบินไปโดนเด็กลูกสาว ที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งนี้คงเป็นเพราะอภินิหารเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นแรก ซึ่งนายธงแขวนคออยู่เพียงเหรียญเดียว ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า ผู้ยิงใช้ปืนคาร์บินสองกระบอกเพราะเก็บปลอกกระสุนได้แน่ชัด ยิงไม่เข้า มีคนเดินทางมาจากเมืองชลเล่าให้ผมฟังว่า เพื่อนของเขาถูกยิงตอนเวลาหลังอาหารด้วยปืนลูกซองถึงเก้านัด เสื้อขาดทะลุถึงผิวหนังไม่เกรียมแต่ไม่เข้า ทั้งนี้ก็เพราะเขาได้ปลักขิกหลวงปู่ทิมกับลูกอมมาแขวนไว้เพียงไม่กี่วัน และเรื่องเท่าที่ผมเห็นมาเกี่ยวกับปลักขิก ก็คือหลานของผมถูกสุนัขกัดจนเสื้อออกกางเกงขาดเป็นริ้วรอย ถึงกับล้มลงนอนร้องไห้เมื่อผมวิ่งไปช่วยปรากฏว่าไม่มีรอยเขี้ยวสุนัขเลย เด็กคนนั้นมีแต่เพียงปลักขิกของหลวงปู่ทิมแขวนอยู่ที่เอวหนึ่งอันเท่านั้น น้ำมนต์เดือด เมื่อราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่วัดตะพงนอกอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ได้มีพิธีปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังหลวงพ่อจันทร์เจ้าอาวาสวัดตะพงนอก ในพิธีนี้ได้นิมนต์เกจิอาจารย์มาหลายรูปด้วยกัน และหลวงปู่ทิมก็ได้รับนิมนต์ด้วย หลังจากเริ่มพิธีปลุกเสกหลวงพ่อต่างๆก็ได้ทำการปลุกเสก และในพิธีนี้อาจารย์รัฐซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดได้นำองค์ใส่น้ำมนต์มาตั้งไว้ และนิมนต์หลวงปู่ทิมทำการปลุกเสกน้ำมนต์องค์เดียว ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ปรากฏว่าน้ำมนต์ที่อยู่ในองค์ใหญ่ครึ่งองค์พอหลวงปู่ลงมือปลุกเสก น้ำได้เดือดและค่อยๆทวีความสูงขึ้นท่ามกลางความอัศจรรย์ของผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากปรากฏว่าหลวงจากพิธีแล้วน้ำมนต์ได้ถูกชาวบ้านแย่งเอาไปจนหมดสิ้น แคล้วคลาด นายจำลองแห่งร้านทวีทรัพย์ ได้ชวนนายพิมพ์วิทย์จารุสถิต นายนิวัฒน์ร้านรุ่งเรืองฤทธิ์ ได้ไปหาหลวงปู่ทิมเพื่อนมัดการท่านขากลับได้บูชาเหรียญ รูปถ่ายและปลัดขิกกลับมาได้ครึ่งทางนายนิวัฒน์จึงชวนนายจำลองเพื่อขอลองของ ทั้งสามก็ได้ทำการทดลองโดยทั้งสามนำเอาเครื่องรางดังกล่าว อาราธนาแล้วแขวนกิ่งต้นไม้นายจำลองได้ใช้ปืน ยิงในระยะห่างกันประมาณหนึ่งคืบปรากฏว่ายิงไม่ถูก นายนิวัฒน์จึงขอยิงบ้างจ่อยิงปรากฏว่าไม่ถูกอีกเช่นกัน ทั้งคู่บอกว่าถ้าระยะนี้ยิงไม่ถูกก็ไม่ต้องใช้ปืนแล้ว เพราะทั้งคู่เป็นผู้ที่สนใจปืนอยู่แล้ว ถ่ายรูปหลวงปู่ไม่ติดถ้าไม่ขออนุญาต เมื่อคราวปลุกเสกของที่วัดพลา จังหวัดระยองหลวงปู่ได้รับนิมนต์ไปนั่งปลุกเสกด้วย มีเช่าภาพหนังสือพิมพ์ไปถ่ายรูปโดยไม่ขออนุญาตจากหลวงปู่ก่อนปรากฏว่า กดชัตเตอร์เท่าไรๆชัตเตอร์ก็ไม่ทำงาน แต่พอนึกได้เข้าไปขออนุญาตก็ติดและได้ภาพที่ชัดเจนดี เสกตะกรุดใต้น้ำ คุณป้าอยู่งามสีบ้านอยู่ใกล้ๆวัดละหารไร่และเป็นหลานของหลวงปู่ทิมได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อสมัยหลวงปู่ทิมอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เวลาท่านทำตะกรุดท่านจะลงไปทำใต้น้ำ โดยถือตะกรุดแล้วเดินลุยน้ำลงไปจากศาลาหน้าวัด มีผู้เห็นกันหลายคนเมื่อหลวงปู่ทิมทำตะกรุดเสร็จเดินลุยน้ำขึ้นมา ทุกคนประหลาดใจเพราะเนื้อตัวและจีวรของหลวงปู่ทิมหาได้ปิดน้ำไม่เสกตะกรุดลอย ท่านอาจารย์รัฐเจ้าอาวาสวัดหนองกระบอก อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่ทิมเป็นพระที่มีพลังจิตกล้าแข็งมากสามารถเสกจนตะกรุดลอยได้ ท่านเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้นิมนต์พระอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดระยองมาสี่รูปด้วยกัน มีหลวงพ่อหลวงพ่ออ่ำหลวงพ่อชื่นและหลวงปู่ทิม ให้หลวงพ่อที่มาทั้งสี่รูปนำตะกรุดสาริกามาด้วย แล้วนำลงใส่บาตรให้หลวงพ่อทั้งสี่องค์นั่งล้อมรอบบาตร และขอให้ท่านทุกองค์เรียกตะกรุดให้ลอยขึ้นจากบาตร หลวงพ่อหอม เป็นผู้เรียกก่อนโดยนั่งบริกรรมอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่ปรากฏว่าตะกรุดลอยขึ้นมา จากนั้นหลวงพ่ออ่ำและหลวงพ่อชื่อก็ได้นั่งบริกรรมทำนองเดียวกัน ตะกรุดก็ไม่ยอมลอยขึ้นจนถึงองค์สุดท้ายคือหลวงปู่ทิม ท่านนั่งบริกรรมอยู่สักครู่ก็ปรากฏว่าตะกรุดลอยขึ้นมาจากก้นบาตร หลวงพ่อและเจ้าอาวาสวัดหนองกระบอกเห็นเช่นนั้นก็ตกใจและบอกว่า ขอให้ช่วยทำให้วิ่งรอบบาตรด้วยหลวงปู่ทิมก็นั่งหลับตาภาวนา ตะกรุดก็วิ่งอยู่รอบๆบาตรท่ามกลางความตื่นตะลึงของพระสงฆ์ทุกองค์ และเรื่องนี้ได้เป็นที่โจษขานกันทั่วไปในจังหวัดระยอง อำนาจจิตอันกล้าแข็งของหลวงปู่ทิม แม้แต่เครื่องปั่นไฟท่านก็สามารถบังคับให้หยุดได้โดยไม่ทราบสาเหตุคือ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่วัดละหารไร่มีลิเกมาเล่น พอลิเกกำลังจะออกแขกก็ปรากฏว่าไฟฟ้าดับพรึบลง พอแขกเข้าโรงไฟฟ้าก็สว่างขึ้นเป็นอย่างนี้ถึงสามครั้ง จนต้องมีคนเตือนคณะลิเกให้ไปขออนุญาตหลวงปู่ทิมเสียก่อน เมื่อไปขออนุญาตแล้วก็ปรากฏว่าไฟฟ้าที่เคยปิดปิดดับดับก็ติดสว่างตลอดทั้งคืน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา